เรื่องเรื่องบัวหิมะเหมือนเดิมค่ะที่ไป ที่ไปบ้านลาดอะค่ะ คือมีอะไรให้ต่อเนื่องว่า เราเราเราแบ่งปันแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าเป็นของเราทำหรืออะไรเงี้ยหรือเราแบ่งปันอะแต่วัน วันจะกลับอะ เราก็ ขอพี่น้องอะค่ะขอพี่น้องว่าเอามาหัวนึงแล้วก็จะหั่นใส่ปิ่นโตพกติดตัวมากินบนรถไฟอะค่ะ ตอนนั้นเราก็ไปขอพี่น้องพี่น้องกำลังปอกอยู่ว่าสมใจขอขออันนึงได้ไหมขอหัวนึงได้ไหม ท่านก็บอกเอาเลยเลือกเอาเลยเอาอันไหนดี มันก็มีเลือกอะค่ะเลือกก็มีตอนที่ท่านกำลังปอกอะมันก็มีหัว หัวที่แบบว่ามันจะมีรอยแตกบ้างแล้วก็ อันนึงก็ใหญ่ไปอันนึงก็เล็กไป เราก็คิดว่าเออเราจะไปปอกที่บ้านพักกันเนาะเราจะไปปอกเออเราจะไปหั่นที่บ้านพัก ก็เหมือนว่าหัวเล็กนี่มันก็จะไม่พอที่จะแบ่งให้เพื่อน เราก็จะเอาติดไปหน่อยนึงแล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนหน่อยนึง ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอจะไปหยิบหัวใหญ่ก็ใหญ่ไปแต่หัวใหญ่เขาไม่สวยอะค่ะ <laughs> เขาไม่สวยทีนี้เขาปอกไอ้หัวพอดีมา หัวพอดีมาแล้วมันก็สวยด้วยแล้วเราก็หยิบหัวสวยมาค่ะคุณลุหัวที่ไม่มีตำหนิอะ แต่ใจตอนนั้นน่ะ ไม่ได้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 รู้สึกเลยว่าเรา เราเลือกอะ ตอนที่ขี่จักรยานกลับมา มันเหมือนว่าเรา เราเหมือนว่า เราจะตั้งตบะหรือตั้งศีลอะไรสักอย่างประมาณที่ว่าเราเคยคิดไว้ว่าถ้าไปกับหมู่ไปตักอาหารกับหมู่เนี้ยเราจะเลือกอันที่ ที่ที่ที่เพื่อนเขาไม่เอาหรือว่าเลือกอันที่ไม่สวยเหมือนจะขัดเกลากิเลสเราอย่างเงี้ยนะคะว่าเห็นกิเลสไหมอย่างเงี้ย พอขี่จักรยานกลับไปเกือบถึงที่พักแล้ว เอานี่เราหลงมาเลยเนาะเราไปเลือกหัวสวยๆมาหัวไม่สวยเราไม่เอา <laughs> อย่างเงี้ยค่ะคุณรู้แล้วพอไปถึงที่พักอ่ะ เราก็หั่นเรานึกได้ตอนที่เรา ถึงที่พักแล้วก็คุยเอ๊ะทำไมเราเลือกยังเลือกหัวสวยๆอยู่นี่มันเป็นกิเลสตัวไหนของเรานะเนี่ย แล้วเราจะล้างยังไงเราก็หั่นหั่นแช่เกลือ แช่เกลือแช่มะนาวอ่ะ ตอนที่หั่นตอนที่หั่นเราก็หั่นแบบ มันก็จะมีหัวกลางท้ายเราก็จะแบ่ง พอเราจะแบ่งเนี่ย เอ้าเราก็แบ่งอันที่สวยๆอ่ะคือเลือกท่อนสวยๆอ่ะไว้ให้เพื่อนสิแก้หมายถึงว่าแก้ค่ะคุณรู้แก้แก้ที่เราพลาดไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยคุยกับตัวเองสองคน เนี่ยแล้ว ใจมันใจไม่ได้อยากหยิบอันสวยอะค่ะคุณรู้ให้จะไปหยิบ <laughs> จะต้องมีเลือกอีก เลือกคืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะได้ตรงท่อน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 ท้ายกับท่อนท้ายสองอันตรงกลางเนี่ยมีมีมาเลือกอีกค่ะลูก มีมาเลือกว่าท่อนตรงกลางมันจะสวยสี่ชิ้นท่อนท่อนท้ายสองท้ายนะมันก็จะไม่สวย ยังมีเลือกอีกโอ้โห นี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันยังยังยังตัดไม่ได้ยังยังยังล้างไม่ได้ ถึงขนาดว่าเอาที่ ไม่สวยเราไว้เองอันสวยให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะครูรุ
ดูแค่เรารู้เรารู้ว่าเราติดตรงนี้ก็ยินดีได้มากแล้วค่ะ ก็ยินดีได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวละเอียดแล้วล่ะ ละเอียดว่าตรงนี้มันมีความโลภอยู่อะตัวโลภที่ที่ละเอียดแล้วก็มันเนียนมันทำเป็นปกติด้วย เราถูก เราถูกอ่า มอมเมามาคือเราพอกมาด้วยการที่เลือกเอาสิ่งที่ดีกว่าให้ตนเองใช่ไหม มันพอกมาจนมันถึงตอนนี้เนี่ยแค่เราเห็นมองเห็นได้ในรายละเอียดตัวนี้เนี่ยก็ดีมากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นมันมันมันมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายอยู่ มันจะแบบพอคิดได้แล้วมันจะทำได้เลยเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่นะ มันมีเวลา มันมีระยะเวลาพอกของมันมากี่ปีล่ะ ที่เราพอกมาว่า ดึงเอา ยื้อเอา แย่งเอาอันที่ดีกว่าให้ตนเองนะ
ใช่ค่ะ
มันพอกมาตลอดเลย แล้วกว่าที่อ่ะ มันจะเอาออก มันก็ต้องมีเวลาเหมือนกัน มีเวลาที่จะให้ออกค่ะ เริ่มต้นจากเรารู้ว่ามันเป็นกิเลสนี่แหละ แล้ว แล้วทีนี้ในการที่เราจะได้เลือกอ่ะ มันมีโอกาสอยู่ในตลอดระยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องของเสื้อผ้าข้าวของใช่ไหม มันมีโอกาสได้เลือกอยู่ตลอดเลย
ค่ะ
ถ้าเรา ถ้าเราล้างตัวนี้ได้ มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราเลือกสิ่งใดเราจะเลือกตามความจำเป็นในการที่จะใช้ค่ะ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่บอกว่า ถ้าเริ่มต้นเลือกก็ตั้งแต่ที่บอกไป ไปเลือกอาหารอ่ะ ตั้งแต่อาหารที่มันมีเยอะๆ บางทีมันไม่ได้แย่งกันหรอก มันมีเยอะมากพออยู่ อย่างเช่น เราทำค่ายมันก็จะมีผลไม้มีกล้วยใช่ไหม มีกล้วยที่จะให้ชาวค่ายกิน เออ เราก็ เราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่จะได้เลือกอย่างเงี้ย ตัวนี้เราก็ฝึกเอาค่ะ เราก็ฝึกว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะเลือกกล้วยเนี่ย เราจะเลือกแบบไหน คือมันจะมีทั้งลูกใหญ่ ลูกเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกหาม ลูกพอดี ลูกที่มัน มันแบบ มัน สุกมากอะไรแบบเนี้ย ถ้าณเวลานั้นนะ ถ้าณเวลานั้นน่ะ ถ้าเราจะฝึก เราก็ฝึกตรง เริ่มจากตรงนี้แหละ ฝึกไปมันต้องฝึก มันต้องเพียรฝึกไปก่อน เราจะเอาอะไรที่มันเป็น อ่า ที่มันจะ คือเวลาเราเลือก เราก็ต้องเลือกที่พอดีกับที่เราจะใช้ใช่ไหมคะ บางทีกล้วยลูกใหญ่ก็กินไม่หมดหรอก เราก็อาจจะเลือกลูกเล็กก็ได้นะ เราก็เลือกลูกเล็กก็ได้ ไม่ใช่ลูกที่จะต้อง ต้องใหญ่ที่สุดในนั้นน่ะ แต่เอาตามประมาณนะคะ ตามประมาณแล้วก็ เอ่อ บางที ถ้าจะฝึกตัวเองขัดใจตัวเอง เอามันอยากได้ลูกใหญ่ไม่เอาลูกใหญ่ดีกว่าเอาลูกที่มันเล็กกว่า ลงมาอย่างเงี้ยนี่ก็คือเราก็ฝึกขัดใจตัวเองว่าเราเห็นกิเลสมันอยากได้ไอ้นี่นะแต่เราก็ไม่เอาเราก็เอาตัวนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ไปไปเป็นการฝึกฝนไปก่อนนะคะ รู้เท่าทันนะเห็นกิเลสตัวอยากได้ด้วยแต่เลือกที่จะไม่ตามใจกิเลสตรงนี้เพราะคิดเอาประโยชน์ดีกว่าว่าเอ๊ะเรากินเท่านี้ก็พอดีเอาลูกเล็กก็ได้เนี่ยไปเอาลูกเล็กมากินเพราะเราก็จะได้รับอาหารอื่นด้วยใช่ไหมคะ บางทีก็จะได้ไปนึกถึงว่าอ๋อเราก็รับผักปั่นผลไม้ปั่นมันก็มีกล้วยอยู่ในนั้นด้วยอย่างเงี้ยอ่ะเราไอ้นี่ไอ้นี่ความคิดภายนอกนะแต่การกระทำของเรามันเป็นการขัดเกลากิเลสของเราค่ะ ขัดเกลากิเลสของเรา หรือตัวที่มันรู้สึกหวงมากเราก็ฝึก ฝึกยื่นให้ผู้อื่นแบ่งปันผู้อื่นตัวนี้น่ะมันเป็นการฝึก ที่เราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นประโยชน์ของการทำสิ่งนี้ว่า อ่า ความความรู้สึกยึดว่าจะต้องเอาอันที่ดีกว่าเนี่ยมันจะถูกสลับไปไงคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันมีโอกาสของการที่จะเอาดีกว่าก็ได้ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาจะเอากล้วยถาดนั้นน่ะเอาไปทำปุ๋ยอย่างเงี้ย เราก็เลือกเอาอันดีกว่าไว้ได้ใช่ไหมมันก็ตามกาละนั้นน่ะตามกาละนั้นแต่มันจะไม่ได้ทำด้วยความอยากอยากเลือกอะไรที่แบบ แย่งอยากแย่งชิงมาน่ะ ตัวที่ประเด็นสำคัญมันคือการแย่งชิงเนาะมันคือการแย่งชิงนะที่ดึงเอาสิ่งที่ดีกว่ามาให้ตนเองแล้วก็การที่ไม่ไม่สละออกไป